เรื่องบนเตียงสนับสนุนโดย X-Back Fortis ผลิตภัณฑ์คืนความสุขปรารถนาสู่ความเป็นชาย
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการเรื่องบนเตียงไลฟ์นะครับทางช่อง Dr.TV เวลานี้เลยนะครับกับผมไฮแจ็คเหมังกรนะครับรายการที่นำเสนอเรื่องสุขภาพและสุขเพศนะครับ ให้กับท่านผู้ชมในสไตล์สบายๆกับผมอย่างนี้เลย อ่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงแรกอะเนาะ รายการของเราเนี่ยไม่ได้นำเสนอเรื่องบนเตียงอย่างเดียวนะเป็นสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่อง การครองรักครองชีวิตคู่ให้กลับมาสดใสซาบซ่าเหมือนเดิมด้วยแต่วันนี้ผมไม่มีนัดกับเพื่อนสาวแสนซนหรอกนะแต่ว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราโอ้โห มีดีกรีเป็นถึงแบบพิธีกรแสนสวยแล้วก็เป็น MC สุดน่ารักเซ็กซี่ด้วยอ่ะ แต่ว่าวันนี้เขาจะมาปลอกเปลือกพูดกันหมดเปลือกเลยอ่ะว่าเขามีเทคนิคอะไรแพรวๆบ้างเกี่ยวกับเรื่องบนเตียงเรื่องความรักเรื่อง พิชิตใจหนุ่มยังไงอะไรอย่างเงี้ยวันนี้มาพบกับเขาเลยดีกว่าครับขอต้อนรับน้องโฟมครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แท็กซี่มากอ่ะ
เอ้ยตายแล้วค่ะพี่ค่ะเซ็กซี่ก็พอค่ะแท็กซี่เดี๋ยวคนโบกบ่อยค่ะพี่ค่ะสงสัยเอ้าหนูเป็นคนเนื้อหอมค่ะไปไหนก็มีหัวหอมติดไปด้วย
เซ็กซี่ใช่ป่ะ อันนี้อะไร ตลอดอ่ะมาถึงก็โปรยมุกแล้วอ่ะ
เป็นยังไงคะ <laughs> อะค่ะเบาๆค่ะเฮฮา
อันนี้ ไม่อันนี้เขาไม่ติดผมนะตอนนี้เขากำลังฮิตกันมากเลยอ่ะที่ว่ามีอะไรนะที่คาดผมเป็นผลลำ
ใช่ แอปเปิลกล้วยวันนั้นเห็นกล้วยยาวมากค่ะแบบนี้เลยค่ะ
แต่เราควรจะทำอะไรที่นำแบบว่านำแฟชั่น
นำเทรนด์
เขามีผลไม้แล้วเราเอาหัวหอมอะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะพี่เดี๋ยวเขาจะคิดว่าหนูเป็นกระหังหรือเปล่าคะเนี่ย
แต่จริงๆรายการเรื่องบนเตียงเนี่ยมาต้องมาชุดนอนนะอันนี้ชุดนอนของน้องเหรอสวยขนาดนี้เลยเหรอ
อ่ะชุดนอนค่ะอยู่บ้านหนูก็ใส่เบาๆอย่างเงี้ยค่ะชุดแบบ
คุณน้องเป็นปอดบวมหรือเปล่า
ชุดแสกเลยค่ะ วันก่อนค่ะโดนฝนช่วงนี้ฝนตกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ฝนตก เห็น <laughs> ไหม
ตายแล้วปอดเปิดบวมหมดเลยอืม
ฝนตกใช่ป่ะ บาดบวมหมดเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้แอบมี prop ให้นิดนึงนี่เราต้องนำเทรนด์
อ่า
ก็เลยที่มาที่ไปของปอดบวมเพราะฝนตกช่วงนี้ต้องรักษา
รักษาสุขภาพค่ะ
สุขภาพเนอะไม่งั้นจะเป็นปอดบวม
ใช่แต่คุณผู้ชมบอกว่าโอ๊ยตายงั้นเดี๋ยวฉันออกไปตากฝนเลยดีกว่า
เอาไปแต่จะได้เป็นเหมือนน้องโฟม
ฉันจะได้ไม่ต้องไปหาคุณหมอไม่เสียตังค่ะคุณผู้ชม
ไม่ต้องไปหาคุณหมอ ไม่ต้องเสียตังค์เห็นไหมเขาบอกว่าเห็นไหมเขานอกจากมีความฮาและความเซ็กซี่แล้วนะ
อามีครบค่ะ
ยัง มีครบวันนี้ก็มีสาระดีๆถามหน่อยสวยๆขนาดนี้ดูแลตัวเองยังไงเนี่ยให้เป๊ะๆหัวจะเท้าขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ ก็ปกติแล้วนะคะอยู่บ้านก็จะต้องมีแบบว่ากิจกรรมบ้างอาจจะเป็น
กิจกรรมอะไรอ่ะในร่ม
กิจกรรมในร่มถูกต้องนะคะ
เออ กิจกรรม
กิจกรรมในร่มแต่ไอที่บอกนี่หมายถึงโยคะบ้าง
โยคะโยคะได้ไหม
โยอ๋อไม่ได้ค่ะ
ทำไม
<laughs> อันนั้นโยคะสำหรับผู้ชายโอเค
ไม่ถ้าเกิดผู้ชายอ๋อผู้ชายเป็นโยครับ
ค่ะ เอาผู้หญิงเป็นโยคะ
ผู้หญิงเป็นโยคะอ่าโอเค
ค่ะโยคะนะคะอันนั้นนะ
อืมอืม
<laughs> อันนี้นะคะก็จะมีออกกำลังกายเป็นโยคะบ้างอยู่บ้านนะคะแบบอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรมีลูกกลิ้งอะไรอย่างเงี้ยถูแบบ
อ๋ออ่าอ่าอา
ดูแบบว่าเห็นแล้วดูเซ็กซี่นิดนึง
อ๋ออันนั้นมันจะได้อกนะ ที่ผู้ชายเคยเล่นเล่นมันจะช่วยเรื่องอกเป็นกิ้งเออเออเออใช่อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นประเภทที่สามนี่โยคะป่ะ
ใช่ นี่ไงคะหน้าอกเลยมาเลยเออ <laughs> อันนี้ประเภทเสริมอะค่ะ
เออไม่
อ่าฮะ
คือเราต้อง ท่ายังไงบ้างอะโยคะบางคนมองไม่เห็นภาพโยคะคืออะไรโยคะคืออะไรโยฮะคืออะไร
โย โยคะเหรอคะ
อ่าอ่าอ่ามีท่าประกอบมะ
อ่ะมีท่าด้วย
อืมมีท่าประกอบด้านนี้เลยอ่ะกับเก้าอี้กับพื้นหรือกับอะไร
อ่ะ กับพื้นดีกว่าไหมคะ
อ่ะกับพื้นอ่ะ
กับพื้นเลยเนาะอ่ะ
พื้นตรงนี้ดีกว่า
ถ้า โอเคค่ะ
อืม
ตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็จะคล้ายๆอันนี้จะท่าแบบว่าเคยเห็นเขาจะไม่เรียกโยคะค่ะมีท่าหนึ่ง
กว้างเหลียวหลังเหรอ
ไอ้ยไม่ใช่ค่ะคุณพี่ค่ะมันจะคล้ายๆกวางเหลียวหลังค่ะแต่อันนี้เราจะมองตรงอย่างเดียวค่ะแล้วจะแบบว่า
ไม่ใช่ <laughs> มองตรงไปข้างหน้า
มีเครื่องที่เป็น
มุ่งสู่อ่ะพี่ทำตามไปด้วยมุ่งสู่เป้าหมาย
รูดๆอะไรอย่างเงี้ย อ่าเราจะได้
สมมติเป้าหมายอยู่ข้างหน้าอย่างนี้
ซิกแพค
อ๋อ
ด้วย
อ่าอ่า
เราก็ได้ <laughs> ได้ต้นแขนด้วย
อันนี้โค้งโค้งเหรอหรือว่าอะไร
นะคะ อะไรท่าประมาณนั้นค่ะเบาๆอยู่บ้านค่ะแล้วก็มีซิทอัพ
ไม่ใช่ อ่าเบาๆอันนี้ก็คือ ซิทอัพอืม
ซิทอัพแต่ว่าคนจับก็ต้องแบบว่ามีคนมานั่งแบบช่วย
ต้องมีคนมาจับอะไรอย่างงี้ก็เราอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างพี่อยู่คนเดียวทำไงอะ
นิดนึง เอาเท้างัดกระเตียงไว้ค่ะคุณพี่ค่ะค่ะ
งัดกระเตียง
<laughs> ได้อยู่ค่ะอันนั้น
ไม่จริงๆแล้วมันควรเริ่มต้นจากหาจริงๆคุณน้องต้องตอบให้ดีกว่านี้นะคือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าไม่มีคนอยู่ด้วยก็ต้องไปหาคนมาอยู่ด้วยไง
อ่ะ มัน เออใช่เนาะ
ใช่ใครท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่ยังไม่มีคนมาจับขา
ค่ะ
เวลาซิทอัพใช่ป่ะก็ต้องไปหามาซะ
ค่ะ
อย่าไปงัดกับขาเตียงนะ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเท้าเป็นแผลค่ะ
ใช่ป่ะเอออย่าทำเป็นแผลเป็นรอยดำด้วย
โอเคค่ะงั้นรีบไปหาซะหาง่ายแน่นอนค่ะพี่แจ๊คค่ะไปยืนไปยืนบกบกแป๊บเดียวละค่ะ
อืม หาง่ายเหรอ ตอนนี้ยังหาไม่ได้เลยอ่ะมีเพื่อนมา
เออ มีค่ะ
มีไหมติดต่อให้หน่อยนะเออ
โอ้ยแถวนี้เต็มเลย ได้ค่ะพี่เดี๋ยวหลังไมค์
อ่ะแล้วนอกเหนือจากการออกกำลังกายโยคะโยครับโยคะเนี่ยมีอะไรอีกอืม
ก็จะมีไปว่ายน้ำบ้างจ็อกกิ้งบ้างเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
ว่ายน้ำ จ็อกกิ้งก็ดีเนอะเพราะว่าทำให้สรีระของน้องโฟมเนี่ยโอ้โหเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยอะ
ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องอาหารการกินเรื่องการนอนเรื่องอะไรเป็นยังไงบ้างอืม
จริงๆแล้วหนูเป็นคนทานบ่อย
เป็นคนรู้อยู่ว่าเป็นคนเออ
เป็นคนทุกที่ด้วยค่ะ
เออ
<laughs> พี่แจ็คดีเอนะคะหนูก็เป็นคนทุกที่เนี่ยแหละค่ะแล้วก็ทานบ่อยทานกระจุกกระจิกแต่ว่าจะไม่ค่อยทานแบบใหญ่ๆเยอะๆหรือว่าทานข้าวเยอะๆอะไรประมาณนี้
เออ อืม ทาน จริงๆแล้วการทานเนี่ยบางทีทานนะถ้าเกิดว่าเราทานอาหารที่มันแบบว่าถูกหลักไม่มีพวกคอเลสเตอรอลพวกไขมันนะจริงๆแล้วทานได้ตลอดนะ
ใช่ โดยเฉพาะ โดยเฉพาะแป้งข้าวเนี่ยแบบว่าโอ๊ยถ้าทานเยอะนี่บางคนนี่แบบว่าโอ้โหมานึกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบะหมี่จับกังอะไรเนี่ยค่ะอัน
เออ บะหมี่จับกัง
นี้ไม่ได้นะคะอันนี้
เน้นเส้นโปรตีนไข่นะอันนั้นนะโอ้โห่
เน้นใช
พุงเพิงออกยิ่งไม่ออกกำลังกายอีกยิ่งพุงออกเลยนะเออ
โอ้โหยบึกเป็นอาโนเลยค่ะอย่างนี้
อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคหลาย ๆ อย่างเนอะการคร่องให้สวยเซ็กซี่อย่างเงี้ยครองเรือนร่างครองความสวยให้เซ็กซี่ของน้องโฟมเดี๋ยวไปพบกันช่วงหน้าดีกว่าช่วงหน้าเนี่ย
ค่ะใช ใช่ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ มี
ให้พี่ล้วงลึกให้หมดเลยปะ
ได้เลยค่ะพี่จะรวงทะลุตรงไหนก็ได้เลยค่ะ
ช่วงหน้าเป็น ช่วงเรื่องบนเตียงนะ
ได้เลยค่ะ
อืมเออลืมถามเลยมาจนจะหมดช่วงหนึ่งละมีแฟนยัง
ยังไม่มีค่ะ
อะไรสวยขนาดนี้ยังไม่มีอีกเหรอ
ไม่ใช่ค่ะพี่เห็นสวยอย่างนี้นะเรื่องเยอะนะคะ
เรื่องเยอะฮะ
อ่าคนเราก็จะ
เรื่องเยอะเลยท่ายากเยอะ
ทายากเยอะเป็นไม่มีใครมาแบบว่าสามารถด้วยไง
เออ พี่ว่าน้องต้องมีอะไรผิดปกติละ
นึกออกไหม เอาไหมอ่ะ
เอาเป็นว่าไปพบกันช่วงหน้าดีกว่าเดี๋ยวผมกับน้องโฟมไปพบกันช่วงหน้าครับ
โอเคค่ะ
Feeling your breath. My body's just much you. My body's just much you. My body's.